จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่ 146 บทประพันธ์ของคนพลัด ถิ่น เป็นเรื่องปกติที่การประมูลบางครั้งจะมีของที่ไม่ได้รับความนิยม แต่โดยทั่วไปแล้ว มักจะมีคนโง่ซื้อไป ต่อไป เป็นสมุนไพรวิเศษระดับสูงสุดของท่านพิภพ หญ้าคืนชีพ ถึงของสิ่งนี้จะไม่เทียบเท่ากับประชุมหยกขาว และเห็ดหลินจือนรก แต่หากนำไปหลอมรวมกับสมุนไพรชนิดอื่นเป็นโอสถคืนชีพ ต่อให้เป็นผู้ถึงผู้ฝึกยุทธแดนนิพพานที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เพียง กลืนกินโอสถคืนชีพเข้าไป ก็สามารถคืนฟื้นชีพสู่จุดสูงสุดได้ทันที ในที่นี้ จะไม่แนะนำอะไรมากหรอกหมอลีกล่าว หลัวสิว เห็นสิ่งนี้ในสมุดเล่มเล็กเมื่อครู่หนึ่ง เขาคาดไม่ถึงว่าจะมีคนนำของชิ้นนี้ออกมาขาย หญ้าคืนชีพระดับสูงสุดของชั้นพิภพ เป็นหญ้าต้นเล็กๆที่ใสราวกับผลึกใส ภายในบรรจุพลังที่แปลกประหลาดหากกินสดๆก็สามารถฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังห่างไกลจากโอสถคืนชีพ โอสถคืนชีพเป็นโอสถรักษาที่มีชื่อเสียงที่สุดในบรรดาโอสถระดับสูงสุดของพิภพ มีเพียงผู้ฝึกยุทธในแดนนิพพานเท่านั้นที่จะได้ใช้ เมื่อถึงระดับของพวกเขา ร่างกายและวิญญาณล้วนแข็งแกร่งมาก มีเพียงสมุนไพรวิเศษระดับนี้เท่านั้นที่จะมีผลต่อของพวกเขา ขอบเขตของโอสถที่ใช้ ของผู้ฝึกฝนแดนสัจยุทธ และฝึกตนขั้นสูงสุดนั้น อยู่ในขั้นพิศวงระดับต่ำถึงขั้นพิภพระดับต่ำส่วนผู้ฝึก ยุทธแดนนิพพานอยู่ในขั้นพิภพระดับกลางถึงระดับสูงแน่นอนว่า ท่านสวรรค์นั้นหายากยิ่งแม้แต่ผู้ฝึกยุทธแดนนิพพานบางคนก็ยังไม่เคยกิน เมื่อกำหนดราคาเริ่มต้นทุกท่านเสนอราคาได้ตามสบายเลยหมอหลี่ยิ้มเล็กน้อย10 ล้านหรือเบงเอ๋อร้องเบาๆเมื่อโรซิลเห็นหรือเบงเอ๋อลงมือเขาก็ส่ายหน้าถอนหายใจเขารู้ว่าเขาไม่มีหวังแล้ว หรือเบงเอ๋อต้องการหญ้าคืนชีพนี้เป็นเรื่องปกติเพราะนางจะต้องข้ามด่านเคาะหากได้โอสถคืนชีพสักเม็ด ก็เท่ากับว่ามีชีวิตเพิ่มขึ้น เจ้าก็ต้องการเหรอ หรือเมงเอ๋อถามต้องการแต่พี่เมงเอ๋อต้องการมากกว่าข้า ข้าเพียงต้องการเก็บสะสมไว้เท่านั้น หลิวซึงยิ้มหากเป็นโยมเมงเอ๋อต้องการเขาจะมอบเหล็กหินจีนรกและปทุมหยกให้กับนางอย่างไม่ลังเล 13 ล้าน กู้ตงเฉินเข้าร่วมประมูลด้วย เหล่าเจ้าสำนักไม่ได้หลอมโอสถ แต่ต่างก็รู้ถึงคุณค่าของหญ้าคืนชีพ เขาว่าเฉียงเย่เพียงแต่มองอยู่ข้างๆ นางก็รู้เรื่องที่หลิวเหมิงเอ๋อจะต้องข้ามด่านเคาะดังนั้น นางจึงไม่แย่ง ยิ่งไปกว่านั้น หากแย่งกลับหลิวหมิงเอ๋อผู้ที่ได้กำไรมากที่สุดก็คือผู้ที่ขายหญ้าคืนชีพ ไม่นานนัก ราคาก็พุ่งไปถึง 90 ล้านข้าจะต้องเอามาให้ได้หลิวหมิงเอ๋อขมวดคิ้วเล็กน้อย แล้วร้องราคาต่อไปอีก 95 ล้าน เพียงแค่หญ้าต้นหนึ่ง และหากนำไปหลอมโอสถก็ไม่แน่ว่าจะสำเร็จ ความเสี่ยงนั้นสูงมาก แต่ก็ทำให้เราเจ้าสำนักและผู้ยิ่งใหญ่แย่งชิงกัน 100 ล้าน เหลียนอิงเฉียวไม่ยอมแพ้ แม้จะรู้ว่าตนเองกำลังเผชิญหน้ากับจักรพรรดินีแห่งอาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์และกู่ตงเฉินแห่งสำนักไทอู่เขาก็ต้องแย่งชิงต่อไป หลัวซิวเพียงแต่เบิกตากว้าง มองการประมูลแบบนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย สิ้นเสียงของคนผู้หนึ่งเพิ่งร้องจบก็มีคนประมูลต่อในทันทีชั่วพริบตาก็ทะลุ200 ล้านไปแล้ว ผู้ที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้จนถึงตอนนี้มีเพียงหลิวหมิงเอ๋อและเหลียนอิงเฉียวเหล่าเจ้าสำนักและผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นก็ต่างพ่ายแพ้กันจนหมดแล้ว พวกเขาถึงแม้จะมีแต่ก็ไม่มากเท่าสองคนนี้ ห้าพิมหาเศรษฐีในทวีปเฉินวูหลิวหมิงเอ๋อเหลียนอิงเชียวผู้โสตันกู่ตงเฉิน และเจ้าสำนักลึกลับของตันเชียงเถาหยวน ในจำนวนนี้สำนักไทอู่ติดอันดับถึง2 คน และสตรีก็ยังครองพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ฮวาเยวินกล่าวยิ้มยิ้ม หลิวเมิงเอ๋อร้องต่อไปอีก230 ล้าน240 ล้าน250 ล้าน นี่ล้วนเพิ่มขึ้นครั้งละ10 ล้าน เพราะเป็นสองอภิมหาเศรษฐีกำลังแย่งชิงกันผู้คนจึงไม่สุขแปลกใจนัก หลัวซิวได้แต่เปิดหูเปิดตาอย่างแท้จริง ตอนนี้เขามีเงินเพียง300 ล้าน แต่หญ้าคืนชีพต้นเล็กนี้มีราคาทะลุจำนวนเงินของเขาไปแล้ว330 ล้าน เสียงของเหลียวหมิงเอ๋อยังคงราบเรียบ และเต็มเปี่ยมไปด้วยอำนาจเช่นเคย เหลียนอิงเฉียวไม่ประมูลต่อ นี่เกือบจะเป็นขีดจำกัดของเขาแล้ว สุดท้ายเหลียวหมิงเอ๋อก็สามารถแย่งชิงหญ้าคืนชีพนี้มาได้ นางรีบออกจากห้องรับรองไปจัดการหญ้าคืนชีพนั้นมา หลัวซิวมองดูต้นหญ้าเล็กที่ใสราวกับผึกแก้วในอุ้งมือ รู้สึกท่วมท้นในใจ นี่คือหญ้าคืนชีพที่มีมูลค่ากว่า300 ล้าน เขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่แปลกประหลาดในต้นหญ้าเล็กๆต้นนี้ หากหลอมโอสถล้มเหลวผึกวิญญาณกว่า300 ล้าน มันจะไม่สูญเปล่าไปเลยหรือ หลัวซิวกล่าวด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ส่งหญ้าคืนให้กับเหลียวหมิงเอ๋อไม่เป็นไร อย่างไรข้าก็ชินแล้วเหลียวหมิงเอ๋อถอนหายใจเบาๆ เห็นได้ว่าหลายปีมานี้นางสูญเสียไปมาก ในสมองของหลัวชิวก็พลันเกิดประกายความคิด พี่เมิงเอ๋อ ท่านให้ข้าช่วยดูแลหญ้าคืนชีพนี้ได้หรือไม่ ปลูกไว้ในเขตมิติลึกลับไทอูของสำนักไทอูของข้า น่าจะเติบโตได้ดีกว่า หากท่านยังไม่รีบนำไปให้ผู้ใดหลอมโอสถก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร หรือมีเอ๋อคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็พยักหน้า ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาแต่เจ้าห้ามแอบกินมันเพราะมันสำคัญต่อข้ามาก กล่าวจบ นางก็ส่งหญ้าคืนชีพให้กับหลัวซิว ความตรงไปตรงมานี้ทำให้หลัวซิวรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เขาคาดไม่ถึงว่าหลิวเหมอเอ๋อจะมอบหญ้าคืนชีพนี้ให้เขาเก็บรักษาไว้อย่างง่ายดาย ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นในใจ ผลเสวียนห้าสีสองผล วัตถุดิบหลักในการหลอมยาสัจธาตุปัญจธาตุข้าจำได้ว่ายาสัจธาตุปัญจธาตุไม่ได้ปรากฏการหลอมในทวีปเฉินบูมานานแล้วหมอหลี่กล่าวยาสัจธาตุปัญจธาตุเป็นยาพิศวงระดับต่ำที่เทียบเท่ากับยาเสริมพลังจิตวิญญาณที่หลอมยากและสมุนไพรหายากมาก หลัวซิว ตื่นเต้นขึ้นมาในใจตอนนี้เขามีปทุมปัญจวรัตธาตุแล้ว หากซื้อผลเสวียนห้าสีสองผลนี้ได้แล้วตามหาเห็ดลินจือไร้สีและหญ้าผึกทั้งห้าได้ สมุนไพรหลักของยาสัจธาตุปัญจธาตุก็จะครบแล้ว ข้าต้องซื้อผลละไม้สองผลนี้ให้ได้ ตอนนี้หลัวซิวรู้ว่าตนเองไม่มีความสามารถ ที่จะไปแข่งขันซื้อสมุนไพรระดับสูงนั้นได้ แต่ผลเสวียนห้าสีนี้เขามีความมั่นใจ ราคาเริ่มต้นที่2 ล้านผึกวิญญาณเริ่มประมูลได้ตามสบายเลย หมอหลี่พูดเสียงดัง2,200,000กูตงเฉินก็สนใจในสิ่งนี้2,300,000โปรซิลร้องต่อทันที จากราคาเริ่มต้นนี้ ราคาที่ตกลงได้ในท้ายที่สุดจะไม่สูงนักเขามีเงินถึง300 ล้านก็น่าจะเพียงพอแล้ว2,500,000เหรียญอิงเฉียว คนรวยผู้ใจกว้างที่ชื่นชอบการประมูล ลัวซิว เน้นหนักแน่นเข้าไปอีก2,600,000 2,800,000กูต้องเฉินกลับประมูลขึ้นมาทีละ200,000ทำให้หลัวซิวรู้สึกแปลก เขาเคยได้ว่าศิษย์หลานพวกนี้ขี้เหนียวมาก หลัวซิวจึงมาร้องราคาอีก ปล่อยทั้งสองคนที่แข่งขันไปก่อนเขาก็จะประหยัดแรงได้บ้าง คู่ต่อมา จากการแย่งชิงของเหรียญอิงเฉียวและกู่ตงเฉิน ราคาขึ้นไปถึง13 ล้าน เกินกว่ามูลค่าที่แท้จริงของผลเสวียนห้าสีไปแล้ว แต่ผลเสวียนห้าสีนั้นหายาก ถึงนี้จะมีระดับต่ำ แต่ผู้ที่ชอบสะสมก็ยังยินดีที่จะจ่ายราคาสูงเพื่อซื้อมันกลับไป กู่ตงเฉินไม่ประมูลต่อ เมื่อเหรียญอิงเฉินแอบดีใจหลัวซิวก็ร้องออกมาว่า13,500,000ฮะ ขี้เหนียวยิ่งกว่าเจ้าสำนักของเจ้าเจ้ายังกล้าร้องออกมาได้ ฮวาเฉิงเย่เย้ยหยันนี่เป็นการเพิ่มราคาที่น้อยที่สุดในการประมูลครั้งนี้ และยังเป็นแขกผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่ห้องรับรองพิเศษ เพียงแต่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นผู้ใด หลัวซิว ไม่เหมือนกับเราผู้สำนักเจ้าสำนักและผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้น ที่มีผู้คนมากมายอยู่เบื้องล่างคอยหาความมั่นคงความมั่นคงให้พวกเขา และไม่มีข้อจำกัดในการเพิ่มราคาเขาจะไม่สนใจอะไร ก็ไม่มีใครรู้จักข้านี่ หลัวซิวยักไหล่ ข้ามันคนจนหน้าหนาที่ไม่เหมือนพวกเจ้าที่เป็นเศรษฐีนี่ เหลียนอิงชิว รู้สึกหงุดหงิดที่มีคนเพิ่มราคาเช่นนี้ นี่นับเป็นครั้งแรกที่เขาเจอเขาก็อยากจะเห็นอีกฝ่ายเช่นกันว่าเป็นคนเชียงรายที่นั่งอยู่ในห้องรับรอง VIP แต่ทว่ากับขี้เหนียวได้ถึงเพียงนี้ แม้แต่กูจงเฉินที่ขึ้นชื่อในเรื่องขี้เหนียวก็ยังไม่ทำเช่นนี้14 ล้าน เหลียนอิงเฉิงเพิ่มราคาโดยไม่กระพริบตา14 ล้าน 10,000เหลือเสียวเพิ่มราคาเพียงหมื่นเดียว15 ล้าน15 ล้าน 10,000ในลานประมูลก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ออกมาทันที มีคนหน้าหนาถึงเพียงนี้เพิ่มราคาชนิดครั้งแล้วครั้งเล่า คู่ต่อมา21 ล้าน 10,000เหลือซิวเพิ่มราคาอย่างขี้เกียจ เหลียนอิงเฉียวไม่ประมูลต่อแล้วเขารู้สึกมันน่าเบื่อเกินไป ถึงแม้เขาจะร่ำรวยแต่เขาเป็นคนไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย นี่เป็นเพียงสมุนไพรพิศวงระดับต่ำอีกอย่าง ราคาก็เกินจากความเป็นจริงไปมากแล้วหากยังคงประมูลต่อไปก็ขาดทุนเป็นแน่ ขอเป็นเพียงสมุนไพรวิเศษในสายตาของซิวก็จะไม่มีคำว่าขาดทุน เพราะเขาสามารถปลูกมันออกมาได้อย่างมากมาย ในที่สุด เขาก็ซื้อมาได้ในราคา21 ล้าน 10,000 ของชิ้นต่อไป กลับเป็นกระบี่เป็นอาวุธล้ำค่าอาวุธล้ำค่าและอาวุธวิญญาณก็เหมือนกัน แบ่งเป็น1 ถึง 9 ขั้นอาวุธล้ำค่าขั้น9ในพิภพมนุษย์ถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุด แม้แต่หลิวมิ่งเอ๋อก็ยังร้องขึ้นมาได้และตอนนี้ที่กำลังประมูลคืออาวุธล้ำค่าขั้น4ชื่อว่ากระบี่ดาวตก สร้างขึ้นโดยหลิวมิ่งเอ๋อเพราะเป็นสิ่งที่หลิวมิ่งเอ๋อเพิ่งขึ้นมาจึงยังไม่มีการจัดอันดับ เพียงแค่ขั้น4แต่กลับทำให้ผู้ยิ่งใหญ่ที่ใช้กระบี่ในลานประมูลแห่งนี้หลายคนต้องใจเต้น เพราะเขาใช้อาวุธล้ำค่าเพียงขั้นที่4ถึง 5เท่านั้น พวกเขาต่างก็ต้องการที่จะครอบครอง หลังจากที่หมอหลี่ ได้แนะนำกระบี่ดาวตกนี้เสร็จก็เริ่มการประมูลทันที สิ่งที่ทำให้โดชิวต้องประหลาดใจก็คือแม้แต่ฮวาเจียงเย่และอวกเขมิงก็เข้าร่วมประมูลด้วย ในห้องรับรองพิเศษนอกจากหลัวซิวและหลิวมิงเอ๋อและคนอื่นๆต่างก็ประมูลกันอย่างบ้าคลั่ง เสน่ห์ของอาวุธล้ำค่าอันนี้มันน่าทึ่งเกินไปแล้ว กระบี่ดาวตกนี้ข้าใช้เวลา8 ปีจึงทำสำเร็จ น้ำเสียงของหลิวมิงเอ๋อแต่ไม่ได้ความรู้สึกอะไรอาวรณ์ นี่เป็นสิ่งที่นางรอขึ้นมาด้วยมือของนางเองและยังใช้เวลาหลายปี ราคาพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่งเพิ่มขึ้นทีละ10 ล้านบางครั้งก็หลายสิบล้าน ชั่วพริบตาเดียวก็ทะลุ500 ล้านไปแล้ว หลัวซิว มองดูอย่างตกตะลึงแต่เขารู้ว่า ตอนนี้กำลังประมูลโอสถคืนชีพสักเม็ดการประมูลจะต้องดุเดือดยิ่งกว่านี้เพราะนั่น สามารถทำให้ผู้ฝึกยุทธแดนนิพพานรอดชีวิตกลับมาได้หนึ่งชีวิตในช่วงเวลาข้ามด่านเคราะห์800 ล้าน900 ล้าน 1,000 ล้าน ไม่นานก็ทะลุถึง 1,000 ล้านไปแล้ว และการแข่งขันก็ดุเดือดก็ยังดำเนินต่อไป 1,500 ล้านเหลียนอิงเฉียวร้องน้ำเสียงที่สุภาพอ่อนโยนเขาหายไป กลายเป็นตื่นเต้นอย่างยิ่ง ฮาวาเฉิงเย่ถอนหายใจเบาๆ ข้าคงต้องยอมแพ้แล้ว รวบรวมวัตถุดิบเองแล้วให้เหลียวหมิงเอ๋อหลอมให้ดีกว่า สถานีประมูลก็เงียบลงทันที เหลียนอิงเชิญเพิ่มราคาขึ้นทีเดียว100 ล้าน ทำให้ผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นก็หนักใจไม่มีใครแย่งชิงกับเหลียนอิงเชิงอีกแล้วสุดท้ายเหลียนอิงเฉียวก็ซื้อมันมาได้ราคา 1,500 ล้าน และหลังจากนั้นเหลียนอิงเฉียวก็ไม่ค่อยได้เข้าประมูลอีกเห็นได้ชัดว่าหลังจากที่ซื้อกระบี่ดาวตกไปแล้วเขาก็ไม่มีความมั่นใจมากพอ ต่อมา ก็เป็นหลิวหมิงเอ๋อที่แข่งขันอย่างดุเดือด นางซื้อดอกนบพระธาตุไป นี่เป็นสมุนไพรหลักในการหลอมโอสถคืนชีพที่ทำให้นางต้องเสียเงินไป30 ล้านจากนั้นก็ใช้เงิน500 ล้านซื้อก้อนหนึ่ง แล้วใช้เงินอีก700 ล้านซื้อหยกสีเหลืองก้อนใหญ่ สมุนไพรพิเศษในการประมูลครั้งนี้มีไม่มาก ทำให้โหลซิวค่อนข้างผิดหวัง เขาซื้อได้เพียงผลเสวียน5สี ซึ่งเป็นสมุนไพรพิเศษที่เขาค่อนข้างพอใจ ต่อไปเป็นหินประหลาดก้อนหนึ่ง หินก้อนนี้สามารถปลดปล่อยแรงกดดันแก่นวิญญาณที่แข็งแกร่งมากออกมาได้ แต่ตอนนี้ถูกผนึกไว้ แรงกดดันแก่นวิญญาณที่หินก้อนนี้ปลดปล่อยออกมานั้น แม้แต่ผู้ฝึกแดนยุทธฝึกตนขั้นสูงสุดก็ยังยากที่จะต้านทาน ราคาเริ่มต้นที่50 ล้านผึกวิญญาณ คือวิญญาณมังกร หลงเสวีร้องออกมาด้วยความตกใจ วิญญาณมังกรนั่นคือรากฐานของมังกรแต่โรซิวก็ยังคงยากที่จะเชื่อเหตุใด วิญญาณมังกรจึงปรากฏในพิภพมนุษย์และยังอยู่ในก้อนหินก้อนหนึ่ง บนโต๊ะของท่านประมูล มีหินก้อนหนึ่งที่เปล่งแสงสีเขียว ทันทีที่หินก้อนนั้นปรากฏขึ้น คนก็รู้สึกได้ถึงแรงกดดันแก่นวิญญาณที่อธิบายไม่ได้ แม้แต่หลิวมิงเอ๋อ และฮวาเฉิงเย่ก็ต้องขมวดคิ้ว ความรู้สึกนี้ทำให้มนางรู้สึกไม่สบายใจแต่โรซิวกลับไม่รู้สึกอะไรเลย แรงกดดันแก่นวิญญาณที่ร้ายกาจนั้น เอ๊ะหินก้อนนี้คืออะไรกันแน่ หลิวมิงเอ๋อกล่าวด้วยเสียงต่ำและหนักแน่น นางรู้ว่านี่ไม่ใช่หินธรรมดาแน่ หลงซิวี่เอ่ยกับโรซิว่าเจ้าจะต้องซื้อหินก้อนนี้ให้ได้ ดาบมังกรเขียวพิฆาตมารของเจ้าขาดวิญญาณมังกรที่ร้ายกาจดังนั้น จึงไม่นับว่าเป็นอาวุธวิเศษ ก่อนหน้านี้ซูเมยาก็เคยกล่าวไว้ เขารู้สึกมาตลอดหลังจากที่หลอมรวมกับดาบมังกรเขียวพิฆาตมารแล้วรู้สึกว่าดาบมังกรเขียวพิฆาตมารเหมือนขาดจิตวิญญาณบางอย่างไป อย่าง เกาะวัชระเต่าทมิฬของเขาและไหมวิหกเพลิงของหลิวมิงเอ๋อสามารถหลอมรวมเข้ากับร่างกายของคนได้ และยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้อิสระแต่ดาบมังกรเขียวพิฆาตมารกลับทำไม่ได้ ดาบมังกรเขียวพิฆาตมารที่สมบูรณ์จะเป็นเช่นไรหลัวซิวไม่รู้ แต่ตอนนี้มีโอกาสที่ทำให้ดาบมังกรเขียวพิฆาตมารสมบูรณ์ขึ้นก็คือการซื้อวิญญาณมังกรนี้เหล่าเจ้าสำนักและผู้ยิ่งใหญ่ต่างก็พากันประมูลในการแย่งชิงก่อนหน้านี้ เจ้าสำนักและผู้ยิ่งใหญ่ส่วนใหญ่ต่างก็ซื้อของราคาแพงไปหลายชิ้นใช้ผึกไปไม่น้อยแต่โรซิว เห็นไปเขาแย่งชิงกันอย่างดุเดือดตั้งแต่แรกก็รู้สึกกดดันขึ้นมาทันที นี่คือวิญญาณมังกรจริงๆหรือ หลัวซิว ใช้จิตสื่อสารกับหลงเสวีอี้จริง และยังไม่มีกระแสจิตน่าจะตกลงมาจากแดนสวรรค์เบื้องบน เจ้าพวกนี้ร่างกายจะถูกทำลายถูกรบจากกระแสจิตผลึกไว้ในก้อนหิน แต่ข้าไม่รู้ว่าตกลงมาในพิภพมนุษย์ได้อย่างไรตอนนี้ข้ายังไม่รู้เหตุเลยว่าข้าจึงเกิดในพิภพมนุษย์ด้วยหลงเสวีอี้เอ่ยออกมา พอเมื่อคู่เราเจ้าสำนักผู้ยิ่งใหญ่ต่างก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันแก่นวิญญาณนั้น ดังนั้นจึงคิดว่าหินลึกลับนั้นไม่ธรรมดา ถูกผนึกไว้ก็ยังแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ หากเปิดผนึกออกมาแล้วแม้แต่พวกเขาก็ยังต้านทานไม่ได้ หรือเมื่อเอ๋อก็เข้าร่วมด้วย600 ล้านกูจงเฉินร้องก่อนหน้านี้เขาซื้อของไปไม่น้อย แต่ความมั่นใจของเขาก็ยังคงเต็มเปี่ยม ส่วนเหลียนอิงเชียวกับซบเซาไปแล้ว ฮาวาเฉิงเย่ออกไปในวาระนี้ก่อนหน้านี้นางซื้อของไปบางอย่าง ผู้ขายเร่งให้นางจ่ายเงิน หลัวซิวมีเงินเพียงเท่านั้นไม่เพียงพอแต่เขาต้องเอามันมาให้ได้แต่ตอนนี้เหลียวเมิงเอ๋อ ก็เทียมจะยอมแพ้เพราะเห็นว่าไม่ทราบว่าที่มาที่ไปของมันจะใช้เงินมากมายขนาดนี้จะคุ้มหรือไม่ พี่เมงเอ๋อ จะต้องเอาก้อนหินก้อนนี้มาให้ได้หลัวซิวโยนถุงเก็บของให้เหลียวเมงเอ๋อภายในบรรจุยาสัจธาตุปัญจธาตุที่มูลค่า300 ล้านทำไม เหลียวเมงเอ๋อเห็นหลัวซิวตื่นเต้นมาก ก็รู้ว่าหินก้อนนี้มีความสำคัญต่อเขามาก พี่เมงเอ๋อไหมวิหกเพลิงของท่านและเกาะวัชระต่อทมิฬของข้า สามารถหลอมรวมเข้ากับร่างกายได้แต่ดาบมังกรเขียวพิฆาตมารกลับทำไม่ได้ นี่เป็นเพราะดาบมังกรเขียวพิฆาตมารขาดวิญญาณอาวุธในก้อนหินนั้นน่ะมีวิญญาณที่ร้ายกาจไว้เหมาะที่จะหลอมรวมเข้ากับดาบมังกรเขียวพิฆาตมารของข้า หลัวซิวเอ่ยอย่างรวดเร็ว